เกินหรอ
อ่ะ ปล่อยก็ได้
เดี๋ยว
ออมสินเกิดวันไหน
เพื่อนหรือเพื่อนแก
ไม่รู้
เพื่อนเราไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้อะเดี๋ยวก็วาดรูป
เอาวาดวาดรูป
ทำไมจะต้องวาดรูปอวยพรเพื่อนเออเข้าประเด็นนี้เลยดีกว่า
ก็ปกติผมหารูปไม่เจอไงก็จะแบบขี้เกียจก็เลยแบบโอเคนึกหน้าใครออกก็แบบวันนี้มันเกิดใครก็วาดวาดหน้า
ทำไมทุกครั้งวันเกิด
เป็นคนมีศิลปะ
แล้วว่าเรา เวลาวาดนี่มีรูปแบบปะหรือเราคิดเอาว่าเราจำเพื่อนแบบไหนก็วาดแบบนั้น
ก็ไม่มีครับคืออยากวาดแบบไหนก็วาดแบบนั้นก็แบบคืออยากให้เพื่อนหน้าตาก็วาด
เพื่อนดีใจไหม
ครับ
เพื่อนดีใจไหม
เออน่าจะโมโหมากกว่า สิบเจ็ดใช่ไหมสิบเจ็ดครับสิบแปดใช่ไหมครับสิบแปดใช่ไหมอ๋อสิบแปดสิบแปดสิบเก้าสิบแปดครับยี่สิบตรงนี้ครับให้ยี่สิบเลย
ใช่ยกไป สุดท้ายค่ะโอเคค่ะ
เย้ พี่ฟอนครับ น้องไม่ได้ตั้งใจว่าไปหาแล้วแต่ว่าน้องหาพี่ฟอนไม่เจอจริงๆครับ
แฟนคลับแท็กพี่พรด้วยนะคะ
อย่านะ เดี๋ยวพี่พอสว่าผม
โอเคค่ะมีคำถามจากทางนี้ค่ะ นีออนครับ
เอ บี ครับ เลย เอ บี
สายตาสั้นเท่าไหร่
สั้นเท่าไหร่สั้น ข้างนี้ร้อยห้าสิบ อีกข้างไม่สั้นเลย แต่ว่าแบบเวลามองมันจะเบลอๆแบบมองไม่ค่อยชัด
อย่างนี้เห็นหน้าแฟนคลับ
เห็นชัดครับเห็นทุกคนชัดเลยครับ
มีอีกไหมคะถามได้หมดเลยนะ
ไม่กล้าถ่ายรูปอะไรครับพี่เกต เกตเขาดูตัวใหญ่อ่ะน่ากลัว
แต่พี่พี่เกณไม่ทำร้ายร่างกายนะ
เดี๋ยวบอกพี่เกตไม่เอาว่าแต่ว่าอยากถ่ายพี่เกตพี่แบบพี่เกตเดินผ่านแบบคนดูเต็มเลยแบบ
หล่อไหมหล่อ
อ๋อ ชอบ อ่า ยาก แตงโมผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้ จากเม็ดแตง เล็กๆมีใครชื่อแบบนี้ด้วยเหรอครับ
ไหนแตงโมผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็กๆคำถามคือ ถ้านีออนเบื่อจะเป็นแมวอ้วนแล้วนีออนอยากเป็นอะไรแทน
เอ่ออยากเป็น หมาอ้วนก็ได้ครับนอนได้ทั้งวัน
นีออนว่าตัวเองเหมือนแมวอ้วนตรงไหน
ผอมขนาดนี้
แมวอะ
อ๋อแมวก็
แมวอะ
คิดว่าเหมือนตรงไหน
คิดว่าตัวเองเหมือนแมวไหม
เหมือนหรือเปล่าเหมือนก็ได้มีใครว่าผมเหมือนแมวบ้างไม่มีโอเค เหมือนตรงไหนอ่ะ
น้อยไง
อ๋อออนเก่งออนเก่ง ออนเก่งเหรอออนมายาเก่งคนเดียวปะ
น้อยใจอยู่บอกว่าพี่พรไม่มา
เออพอไม่ยอมมาทุกคนต้องแท็กนะครับพี่พรบอกว่าทำไมไม่ยอมมา
เห็นแมวตรงไหน
เหมือนแมวตรง อีออนก็ได้ครับ อ่าอีออนเก่ง
แล้ว ถ้าไม่เป็นแมวนีออนอยากเป็นหมาอ้วนแทน แล้วคิดจะเหมือนหมา เอ้าก็หนูว่าหนูเป็นแมวเพราะว่าขี้อ้อนเป็นหมาเพราะอะไร
เพราะว่า ปากเขาไม่ใช่ เราเล่นครับเราเล่นเราเล่นเพราะว่า หมานอนได้ทั้งวันเนี่ยครับก็แบบเห็นมันขี้เกียจดีก็เลยอยากเป็นหมา
แมวไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอไม่ใช่หมาเหรอไม่ผมปกติหมาบ้านผมนอนทั้งวันเลยอ้วน ใช่ก็เลยแบบว่านึกว่าหมานอนทั้งวัน แมวมันดู active กว่า หมาหมา active กว่าเราเลยครับ
บอกว่าเป็นแมวอ้วนนีออนคิดว่าตัวเองมีอะไร ลูกโป่งพี่หัว แล้วแล้วฝั่งนี้มา
ครับ
เอาลูกโป่ง
ปีบอกป้า ป้าบอกอย่างเงี้ยเราไม่เป็นไร
โอเค
อ่า ก็เดิมอีก อะไรครับ อืม ใครอยากเห็นเนื้อหัวแตก
Happy Birthday นะแมวอ้วน ก็ ตั้งใจเรียนบ้าง ตื่นไปเรียนบ้างนะฮะ อย่ามัวแต่นอนขี้เซาเป็นแมวอ้วนไปได้นะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าขอให้เธอแบบว่ามีความสุขแล้วกัน นะ ตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะนีออน นะแล้วก็มีคนรัก มีคนชอบแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย เป็นเป็นนีออนที่น่ารักของทุกคน เป็นนีออนที่ กวนๆของเพื่อนๆ และก็ ของฉันด้วย นะ Happy Birthday
สวัสดีครับพี่นีออนก็ Happy Birthday นะครับก็ ก็ อย่ารักเจนนี่มากนะ เพราะว่าเจนนี่ก็เป็นของพอด้วยนะ ก็แบ่งๆกันนะครับ เจนนี่น่ารักมากเลยนะนะพี่นีออนนะ ก็สวัสดีครับ
ครับก็พี่นีออนครับ ขอให้พี่ นั่นแหละนะก็รู้ๆกันอยู่ ขอให้มีความสุขแล้วก็ ขอให้เลิกเป็นแมวอ้วนนั่นเองนะตื่นตื่นไปเรียนบ้างบ๊ายบาย
ครับ Happy Birthday นะครับพี่นีออน
สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่นีออนขอให้พี่นีออนเนี่ยเป็นพี่ที่น่ารักของเราไปนานๆเลยแล้วก็
เป็นเพื่อนร่วมบ้านที่ดีของผมด้วยนะครับ ก็เป็นเพื่อนบ้านร่วมหอที่อยู่ด้วยกัน ก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนเนาะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
ออนเดี๋ยวนี้หายหน้าหายตาเนาะ ได้ข่าวว่าไม่อยู่หอเลยไปทำอะไรอ่ะเออเดี๋ยวเจอกันนะครับ Happy Birthday มากๆ มีความสุขมากๆฮะ
ก็พี่นีออนครับ Happy Birthday นะครับ มีความสุขมากนะ บ๊ายบาย
Happy Birthday นีออนแมวอ้วนก็ขอให้ มีความขยันมากขึ้นกว่านี้นะ แล้วก็ไปเรียนหนังสือเนื้อหาด้วยนะ แล้วก็ขอให้อ่าไม่โดนแกล้ง ไม่โดนรัดคอบ่อยๆนะคะ ไว้เจอกันนี่จะเป็นเจนนี่นะวันนี้นะ
Happy birthday to ลูกเจี๊ยบ and สมพงษ์ ก็โตละไอ้เหี้ยเลิกทำตัวเด็กเออได้ละ นะ ทำเหี้ยอะไรคิดด้วย มีความสุขมากๆ
ไม่ต้องค้างที่หน้ามันด้วย
ก็จะได้มองนานๆไงไม่ดีหรอ จบแล้วเป็นไงนีออนเนี่ยยืนขึ้นพูดกับแฟนๆหน่อยว่า รู้สึกยังไงบ้างที่มีคนมาอวยพรเยอะมาก
ดีใจครับ
ชอบคำอวยพรไหนที่สุด
ครับ
ชอบคำอวยพรไหน มองกล้องอย่ามองพี่
พี่คอสครับ
แล้ววันนี้พี่คอสไม่มาเสียใจไหม
พี่คอสเขาเหนื่อยเมื่อวานเมื่อวานเขาอ่าเขาทำงานเขาไปเขาไปงานบอลมาก็เหนื่อยเข้าใจครับเพราะว่า
เข้าใจเนอะ
มันมาหลังงานบอลมาก็ไม่เป็นไรครับ
พี่เหนือค่ะ
ครับผม ก็ อากาศร้อน สดไปเนาะ
พี่แดเนียลค่ะ
เด็กดื้อ Happy Birthday
พูดดังๆว่า เค้กจ๋ามาหาน้องหน่อย ถ้าไม่ดังอะเค้กไม่มานะแฟนๆไม่ได้กลับนะ
โอเคครับ
ไม่รู้สิ พูดดังๆเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เค้กจ๋ามาหาน้องหน่อย
ไม่เห็นมีเค้กมาแต่ดังไม่พอ
เฮ้ยเค้ก
เอ๊ะเห็นเหลืองๆดังมาเค้กอีกรอบสิ อ่ะทุกคนร้องเพลง Happy Birthday หน่อย ตั้งก่อนตั้งก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงพี่เหนืออวยพรวันเกิดนีออน
เรียนบ้างนะครับ
เรียนอยู่แล้ว
ครับ ก็มีความสุขมากๆเกิดแล้วยี่สิบแล้วโตแล้วทำอะไรคิดเยอะๆนะ เนาะอย่าโตแต่ตัว เอาให้สมองโตด้วย
เขาบอกว่าทำไมกอดแดเนียลคนเดียว
โอ๊ย
เค้กเค้กเค้ก
เค้กเค้กไม่ไม่ไม่
มีทุกคนอยากเห็นเค้กไหมคะว่าเป็นยังไง น่ารักไหม ก็นานๆทีเนาะจะได้เจอแบบทั้งสามคนมาด้วยกันแบบก็ปล่อยให้แฟนถ่ายรูปหน่อยอ่ะพี่เหนือเค้กมาพี่เหนือจะได้ถ่ายรูปกับนีออนมือไม้อะไรจะได้ว่างเนาะ ขอกล้องหน่อย กล้องไหนจะขอภาพนะคะยกมือบอกได้เลยเนาะ เกะกะไหม ไม่ต้องบิดอ่ะ ทำไมต้องยืนบิดอ่ะเขินเหรอ
ยืนนิ่งๆไม่เป็น นี่อะไรเออ มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย เออมาแต่ สิบโมง ตื่นกี่โมง ไม่ต้องรู้หรอก เอาว่ามาทันแล้วกัน
จริงๆเมื่อเช้าอ่ะมีคนถามถึงเหนือด้วยนะแต่ว่านีออนนั่งอยู่ออมสินนั่งอยู่ออมสินก็ถามว่าพี่ครับเหนือมาไหมอ่ะเออตอนนั้นนีออนรู้สึกยังไงอยากให้เหนือมาไหม
เริ่มรำคาญเลย
ต้องการหน้ามันไม่อยากมันมา
รู้อยู่เนาะภาษาพี่เหนือกับนีออนต้องแปล
จริงป่ะจริงป่ะ เฮ้ย
ได้ครับ
ไป
โอเคผ่านไป
แต่นี้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลย
เมื่อวานเหนือเมื่อวานเหนือเห็นเห็น story ที่พี่แดเนียลถ่ายนีออนเปล่า
ก็ก็ไม่เป็นไรไปถ่ายกับเดอะโมเหมือนกัน <laughs> ก็ก็อยู่ที่คนแม่ครับ
คนพิเศษเหรอ
อ่าพิเศษครับลองมือลองตีนเป็นพิเศษครับ <laughs> ข้าวขาวดีเนาะ
ไหนๆนีออนกับเหนืออยู่ด้วยกันแล้วเนาะมันมีคำถามหนึ่งที่แฟนคลับถามมาเยอะมากเลยอ่ะ
ครับผม
คือเราสองคนอ่ะได้แท็กใช่ปะของเหนือแฮชแท็กอะไร ของนีออนแฮชแท็กอะไรนะ เออ ทีเนี้ยแฟนคลับอ่ะ ถือวิสาสะแล้วกันตั้งใจแฮชแท็กให้โดยที่ไม่ถามความเห็นก็เลยอยากรู้ว่า ถ้าทั้งสองคนจะตั้งแฮชแท็กให้แฟนคลับบ้าง จะตั้งว่าอะไร วีผ่านไปแล้ว คิดออกเปล่าไม่ออกเดี๋ยวมาบอกในทวิตเตอร์ได้นะ
เอาตอนนี้คิดออกแล้ว แต่เราจะยังไม่บอก รอรอดูในทวิตเตอร์แล้วกันนะครับ ก็อยากให้เขารู้ว่าความจริงก็ยังคิดไม่ออก อยากให้เขารู้
แล้วแฟนคลับสามารถใช้แฮชแท็กแฮชแท็กนี้เป็นแฮชแท็กของแฟนคลับคู่เหนือนีออนได้เลยใช่ไหม
ได้ครับ
ได้
อนุญาตแล้วนะ
ได้ลองสักที ร้อนไหมฮะ ยอดทนได้มาก
มีคำถามอะไรอีกไหมคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปรวมแล้วก็ปล่อยน้องไปพักแล้วเนาะ เพราะตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะ มีใครอยากจะถามอะไรไหมเพราะเมื่อเช้าเราถามแต่นีออนอะ
ไอ้ประเด็นนี้นี่ ได้หรือเปล่านะ เอาไม่รู้เหรอฟ้าละข้อ อืม หรือว่าจะเป็น
ว่าอะไรอ่ะ คืนนี้ก่อนนะ
เฮ้ยนี่เราก็ เราคิดว่าเราชุมกันนะเว้ย
เกินเกิน
เออเหลืองหมดเลย
ไม่ใช่แค่เราดิ ค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวให้นีออนนะคะ พูดถึงแฟนคลับที่มาแล้วก็ที่ไม่ได้
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็คอย support ก็คอย support ผมตลอดเวลานะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับแบบว่า ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมหมดเลยก็
นิ่งๆไม่เป็น
ไม่เป็น <laughs> ต้องมาปิดปิดปิดตัวโอเคครับครับ
เราต้องไม่บิด เอามืออ๋ออย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ
พูดถึงแฟนคลับแล้วอยากให้พูดขอบคุณคนที่สองคนที่มาข้างๆหน่อยว่า อย่าเขิน
ขอบคุณพี่แดเนียลแล้วก็ขอบคุณไอเหนือมาก ไม่มาแล้วไงก็แบบนึกว่าแบบไม่มีใครว่างเลยก็ก็โอเคครับก็แบบดีใจมากที่แบบ มากัน
แล้วถ้าเผื่อมีงานเป็นของตัวเองนีออนเต็มใจจะไป
บ๊ายบายครับ
ขอร้อง
ยอด แล้วจ้า
ไม่คิดเลย
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับทางที่กลับไปแล้วไม่ได้มาหรือว่าแบบว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ขอบคุณที่มาอ่าเซอร์ไพรส์ผมกันนะครับแล้วก็มาถ่ายรูปด้วยกันเนาะก็ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ไม่คิดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้ด้วยก็ขอบคุณนะครับที่คอยสนับสนุนกันมาตลอดนะครับก็ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับในการทำสิ่งต่างๆเนาะ ก็ สุดท้ายก็ขอบคุณมากครับที่มาอวยพรกันครับขอบคุณครับ
โอ้ย